ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่านะคะ แม่มาที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ นี่ค่ะ มาโรงพยาบาลแห่งนี้เพื่อพา ชัชชาติมาหาหมอนะคะ ชัชชาติฉี่ไม่ออกค่ะทุกคน คราวนี้แม่คงจะต้องพึ่ง FC ทุกๆท่านแล้วนะคะสำหรับเด็กๆบ้าน Cat Hero แม่คงจะต้อง ขอความเมตตาให้กับเด็กๆบ้าน Cat Hero เองจริงๆแล้วนะคะ ช่วยคนอื่นมามากแล้ว ขอช่วยลูกตัวเองบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าคุณหมอจะว่ายังไง ทุกคน ชัชชาติเข้าไปในห้องแล้วนะคะ จะต้องมีการสวนฉี่ ถ้าสวนได้ก็โชคดีไปนะคะ แต่ถ้าสวนไม่ได้อาจจะต้องมีการผ่าตัดแปลงเพศ ตอนนี้เนี่ยคุณหมอกำลังทำการสวนฉี่อยู่นะคะ ว่าสวนได้ไหม และน้องจะต้องอยู่โรงพยาบาล 5-7 วันนะคะ คงจะต้องถึงคิวแม่แล้วนะคะ ที่จะต้องขอความกรุณาจาก FC ทุกท่านให้ช่วยเด็กที่บ้านด้วยนะคะ เพราะว่า จะพูดยังไงดีล่ะ แม่ไม่ได้ระดมให้เด็กที่บ้านนานแล้วนะคะ มีเคสชัชชาติเนี่ยฉุกเฉินจริงๆ แม่จะนั่งรอจนกว่าคุณหมอจะสวนฉี่ แล้วก็ ชัชชาติได้แอดมิดนะคะ เพราะตอนนี้ชัชชาติเข้าอยู่ในห้องวิกฤตแล้วค่ะ ห้องเบอร์ 2เนี่ยแหละค่ะ คุณหมอได้อัลตราซาวด์พบตะกอนเยอะมากในช่องท้องนะคะ ในกระเพาะปัสสาวะ เดี๋ยวเรารอดูผลกันนะคะ
ใส่ดีอยู่นะคะ
อ๋อ นี่คือคุณหมอค้างท่อฉี่ไว้
ต้องค้างท่อฉี่ไว้ประมาณ5-7 วันแหละเจ้าของ คือถ้าเจ้าของอยากรับกลับตั้งแต่วันที่3อ่ะก็เอากลับบ้านได้แต่ว่าต้องอยู่ในกรง
อ๋อ แต่ก็ต้องระวังเรื่องท่อฉี่ระวังเรื่องอะไรตรงนี้
ใช่ ใช่
แม่ต้องทำงานเนี่ยสินี่คือปัญหาที่แม่ต้องทำงานไง
อ๋อ อืม งั้นก็ฝากไว้กับหมอได้ค่ะคือ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตรวจผลตรวจฉี่กับเพาะเชื้อออกแล้วว่าเขาเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเฉยๆอ่ะอันนี้มันอาจจะต้องกินยาบำรุงกระเพาะปัสสาวะเป็นเดือนไม่รู้เจ้าของจะลองป้อนได้ไหมแต่เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีคือถ้าป้อนไม่ได้อะค่ะข้อเสียก็คือจะเป็นแบบเนี้ยคือพี่ชาชาติอาจจะกลับมาเป็นอีก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เขาป้อนได้ค่ะ เขาไม่ค่อยดื้อ
ป้อนได้เนาะโอเค
ค่ะ
เจ้าของจะลูบน้องก็ได้นะ
ได้ค่ะ ชัชชาติ ชัชชาติได้ยินแม่เรียกไหม
น่าจะพยายามลุกแต่ว่าน่าจะนอนอยู่
ได้ยินเสียงเนาะพองกหัว ชัชชาติ แม่อยู่นี่นะ ชัชชาตินอนอยู่นี่นะ ชัชชาตินอนอยู่นี่นะ รู้เปล่า คืนนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็ต้องพาพี่ใบเตย กับเท่าแก่น้อยมาหาหมออีก แล้วเดี๋ยวแม่มาเยี่ยมหนู นะลูกนะ
ดุกดิก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องพาอีก2ตัวมาแอคโคหัวใจค่ะ
อ๋อ เป็นแล้วเหรอคะหรือว่าตรวจเฉยๆ
คะ
เป็นหรือว่าตรวจเฉยๆค่ะ
เป็นอะไร
เป็นหัวใจแล้วหรือว่ามาตรวจหัวใจเฉยๆรักษาหัวใจอยู่เหรอคะ
เป็นแล้วค่ะแต่ว่าแม่ย้ายโรงพยาบาลจากเอกชัยมานี่เพราะว่าแม่ไม่โอเคแล้วไงแม่ก็เลยมานี่เลยชัชชาติ
อ๋อ อ๋อ
แม่ไปแล้วนะเอา
ลุกเลย
โอเคไหมลูกเนี่ยหมอเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นหายหายอ่ะ
แบบเนี้ยค่ะเป็นลักษณะของการแพ้น้ำลายหมัดหมอว่าในบ้านน่ะน่าจะมีหมัดคือถ้าเรามีแมวอะค่ะแล้วเราไม่ได้หยดยาทุกเดือนอะมีโอกาสจะเป็นหมัดคือถ้าเกิดว่า
แต่ตัวอื่นไม่เป็นนะหมอ
มันไม่ใช่ทุกคนที่จะแพ้น้ำลายหมัดไงคะแต่ว่าลักษณะขนร่วงที่บริเวณช่วงท้ายอะค่ะเป็นลักษณะของการแพ้น้ำลายหมัดใช่
อ๋อ ก็คือตัวอื่นเขาก็ไม่เป็นมีชัชชาติเนี่ยที่เป็น
อืมค่ะ ลองเข้มงวดเรื่องการหยดยาเห็บหมัดอะค่ะสัก1 ปีอะค่ะหมอว่าขนน่าจะเริ่มดีขึ้น
โอเคค่ะแม่จะเข้มงวดต่อไปนี้แต่ว่าเร็วๆเนี่ยแม่เพิ่งจะหยดให้เขาไป
อืมคือการหยดแค่ครั้งเดียวมันจะยังไม่ช่วยอะไรค่ะมันจะต้องหยดต่อเนื่องคือไอ้พวกเวลาหมัดมันมากัดเขาอย่างเงี้ยค่ะมันก็พอร่างกายมันมีภาวะแพ้มันจะหลั่งแบบเหมือนพวกสารที่ก่อให้เกิดการแพ้อะค่ะแล้วมันก็จะทำให้ขนตรงเนี้ยร่วง
บอร์ดไลน์ อ่า บางตัวเขาก็ไม่เป็นเพราะเขาไม่แพ้
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเจ้าของเยี่ยมตามสบายนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราคุยกันอีกทีด้านหน้าได้ค่ะ
เดี๋ยวแม่ไป ค่ะค่ะเดี๋ยวแม่ไปค่ะ หนูอยู่นี่นะลูกคืนนี้ มีเพื่อนอยู่ข้างๆหนูด้วยน่ารักจังเลยขอแอบไปดูเพื่อนหน่อยสิ หนู อ๋อหนูอยู่คนเดียวเหรอคะลูก เจ้าของไปไหนเนี่ยถ้าเจ้าของไม่มีแม่จะเอากลับบ้านนะคะ อ๋อน่ารักจังเชียวเลยเขาเหลียวเขียวว่าเหลียวแก่เลยเนี่ยฮะ ลูกใครเขาเนี่ยฮะ อ๋อน่ารักจริงเชียวเลย เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย อ๋อไปหลงรักลูกคนอื่นเขาอีกแล้วอ๋อเนี่ยเก่งจริงเชียว ชื่อเสือพิงค์ ท้องเสียมา อ๋อชื่อเสือพิงค์เหรอคะอ๋อเสือพิงค์ เสือพิงค์นั่งเล่นคนเดียวเหรอคะ เสือพิงค์นั่งเล่นคนเดียวหงายท้องหงายไส้ค่ะ อ๋อเนี่ย น่ารักจริงเชียว รสชาติแม่ต้องไปก่อนแล้วนะลูกนะ แม่ไปดูยายสุภลักษณ์อีกลูก ส่วนท่อไว้ นอนอยู่นี่นะลูก